เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับลาวพัฒนาของเรานะครับในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้ก็คือแต้มรวมของเรานะครับเนาะแต้มรวมของเรานะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ว่าเอาสามสูตรสี่สูตรชนนะครับแต่ว่านะครับผมขาเฮาชนหลายสูตรเอาตัวรองนำมันก็สิมีหลายมีหลายสูตรนะครับอ่ามีหลายตัวนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งแต้มรวมนะครับเราจะมาดูแต้มรวมสามสูตรนะครับเดี๋ยวเฮาสิรวมแต้มรวมสามสูตรให้เพื่อนๆนะครับเนาะในในรอบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งแต้มรวมนะครับ นะครับแต้มรวมที่เราใส่อยู่นี่นะครับเนาะเราจะใช้เลขแต้มรวมในสามสูตรนะครับสามสูตร มันมีแต้มรวมอยู่สามสูตรเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามแต่ว่าสูตรที่เราใส่ในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนี่ครับตัวนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับเนาะสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับในแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ แต้มรวมสูตรที่หนึ่งเนาะ นะครับพอเราจับเทียบช่องสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง ไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับคือตัวนี้เนาะนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่ง นะครับนี่คือแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะเข่าบนล่าง นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันเต็มนานะครับ มันเต็มนาเขาก็เลยเปลี่ยนนาใหม่นะครับเปลี่ยนหน้าใหม่เขาเลยยกมาพี่เลยเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเนาะมาหอนงวดล่าสุดนี่นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งก็ได้สองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะเอาสูตรที่หนึ่งวางสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับเนาะสูตรที่สองก็คือตัวนี้นะครับ สูตรที่สอง ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับในงวดในสูตรนี้หลุด นะครับเดินมาทั้งหมดนี่นะครับมาแปดสิบงวดนะครับ นะครับ ก็หลุดในงวดเดียวนะครับหลุดงวดเดียวนะครับ หลุดเป็นงวดแรกเลยนะครับก็คืองวดล่าสุดนี่ นะก็คือตัวนี้เนาะงวดล่าสุด นะครับงวดที่แปดสิบสามนะครับ หลุดเป็นงวดแรก นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วในตัวนี้เนาะ สามสี่ห้าเอาเลขทั้งหมดบวกกันเลยนะครับบวกกันบวกบวกบวกกันทั้งหมด นะครับ ก็ได้สาม นะครับสาม สี่ ห้าหกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองนะครับ ในสูตรที่สองเนาะนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองนะครับ สาม สี่เอา ห้า หก เจ็ด แปดศูนย์สอง นะครับนี่คือสูตรที่สองนะครับเนาะ ต่อไปสูตรที่สามนะครับมันจะมีสูตรที่สามในสูตรที่สามนี่นะครับในสูตรนี้เฮาบอได้ใส่มาหลายงวดแต่เฮากระแล่อยู่ เฮากระเร่งทุกงวดนะเฮาเร่งอยู่นะครับแต่เฮาบ่ได้ออกมาใส่นะครับ นี่ก็คือจะเข้าบนล่างแบบนี้สูตรที่สามนะ เข้าบนล่าง สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยบ่หลุดนะครับแต่มันบ่ค่อยสัมพันธ์กันกับสูตรที่หนึ่ง มันไปบนกับล่างนะครับสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่มีหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อนะครับมีหลุดหนึ่งงวดเนาะ เดินต่อยาวนะครับเนี่ยหลังจากที่มันหลุดแล้วเราแต้มสีใหม่นะครับแต้มสีใหม่ นี่นะครับ ก็เดินมางวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าบนล่าง แต้มแปดแต่เข้าบนล่างเนาะงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ในสูตรที่สามนะครับเจ็ด แปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองห้าสูตรนี้มีเลขเจ็ดตัวนะ มีเลขเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับเอาตัวที่ชนนะครับนะเอาตัวที่ชนสามสูตร เอาตัวที่ชนสามสูตรเลยนะครับ ตัวที่ชนสามสูตรก็จะมีสองนะครับมีสอง มีสอง ตัวที่หนึ่งมีสอง สามนะครับสามไม่มีนะครับ สามไม่มีสามมีสองสูตรสี่นะครับสี่ก็มีสองสูตรนี่ไม่มีสี่ นะครับ หกนะครับหก หกก็มีสองสูตร สูตรนี้ไม่มีหก เจ็ดนะครับเจ็ดมีสามเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับ เก้านะครับเก้าก็มีสองนะครับตัวนี้ไม่มีเก้า ศูนย์ก็มีสามนะครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับมีสาม อันนี้ก็คือตัวที่มีสามสูตรนะครับหนึ่งก็มีตัวเดียวนะครับก็มีสองนะครับศูนย์มีสองแต่ว่าถ้าเขาสิจับ นะครับถ้าเราจะจับนะครับตัวที่ ตัวที่มันมีสองตัวนะครับ มันก็จะมีสองตัวอยู่หลายตัวนะครับก็คือจะมีสามมีสี่ มีหก มีสามมีสี่มีหก มีสามมีสี่มีหกมีห้านะครับห้าก็ชนสองสูตรมีห้า สาม สามสี่ ห้าหก สามสี่ห้าหกเก้าหนึ่ง นะครับ สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเก้าหนึ่ง มีหมดเลยนะครับสามสี่ห้า นะครับก็จะมีแต้มหก นะครับแต้มหกด้วยนะครับแต้มหก มีแต้มหกเพิ่มมาอีกนะครับเนาะ นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับเท่ากับจับเอาสูตรหนึ่งสูตรเดียวก็คือสูตรนี้ นะครับก็สองสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็คือเอาแต้มเดียวนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นตัวที่ชนเนี่ยตัวนี้นะครับมันไม่ได้หลุดตัวนี้มันไม่ได้หลุดเลย แต่ว่าตัวชนคือตัวนี้นะครับตัวนี้ไปชนแล้วตัวที่มันมามันไม่ชนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ นี่นะครับในงวดที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับนะมันมีแต้มแปดแต่สูตรที่สองไม่มีแต้มแปด สูตรที่สองมีแต้มแปดเพราะฉะนั้นเขาจับเอาสูตรเดียวไปเลยนะครับมันจะมีทุกตัวจะมีทุกตัวจับเอาสูตรเดียวมีทุกตัวไม่ต้องชนนะถ้าชนแล้วแต้มที่มันมีเนี่ยแต้มแปดนะครับมันออกแต้มแปดแต่ว่าแต้มแปดมันไม่ชนมามันก็เลยหลุดไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากเลขเข้าเทียบถ้าเขาเอาสูตรเดียวเนี่ยค่อนข้างที่สี่เพราะว่าเขาออกไปสูตรตัวนี่มันค่อนข้างที่สี่โอเคโอเคกลัวกลัวเข้ามาชนนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเลขหลายตัวนะครับถ้าเลขหลายตัวแบบนี้เข้าก็สามารถที่ชนได้นะครับสามารถจะชนได้ นะครับเพราะว่ามันหลายตัวมันมีโอกาสที่มาครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับแต่งวดนี้มันกลับพลาดไปนะครับแต่ว่าก็น้อยนะครับน้อยที่มันสิพลาดนะครับเนาะถ้าเข้าได้แต้มนะครับถ้าเราจะจับเอาแต้มเด่นนะครับ เข้าจับเอาแต้มเด่นแต้มเด่นจะมีอยู่สี่สามตัวสองเจ็ดเก้าสองสองเจ็ดศูนย์เนาะแต้มเด่นนะครับไปที่สองเจ็ดศูนย์ นะครับแต้มเด่นไปที่สอง เจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าสองเจ็ดศูนย์นี่คือแต้มเด่นนะครับนะสองเจ็ดศูนย์ถ้าสองเจ็ดศูนย์นะครับถ้าเราจะมาจับนะครับโดยเลขชุดใหญ่เนี่ยนะครับเนาะเลขชุดใหญ่อยู่ในนี้นะครับ เลขชุดใหญ่นะครับเขาจะเล็งไปที่สองเจ็ดศูนย์ นะครับก็คือแต้มเด่นก็คือแต้มสอง แต้มเจ็ด แล้วก็แต้มศูนย์นะครับนี่คือชุดเต็มเลยนะครับ ถ้าเขาเขาจับเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับนะก็คือเราจับแต้มเนี่ย ก็คือแต้มนี่นะครับอยู่ในแต้มทั้งหมดเลยสี่สิบคู่นะครับ ถ้ามีแต้มสองนะครับเข้าที่ไปที่แต้มสองก่อนนะครับแต้มสอง แต้มสองมีตัวใดมาหนึ่งแปดหนึ่งแปดแต้มหนึ่งแปดแต้มเก้าไม่มีนะครับหนึ่งสามแต้มสี่ไม่ได้นะครับไม่มีเนาะสองเจ็ดศูนย์นะครับ สองแปดศูนย์เนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิเขาสิแต้มสีตัวที่มัน เข้าแต้มนะครับ ตัวที่มันเข้าแต้ม สามแต้มนี่แหละนะครับเอาไปที่สองแปดคู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับตัวที่เข้าแต้มเด่นนะครับ สองแปดสองสี่หกแต้มไม่ สองหกแต้มไม่มีนะไม่เข้าเนาะสามแปดนี่หนึ่งแต้มนี่มันได้สองนะครับไม่ได้นะครับสามเก้าเนี่ยครับสามเก้าเข้าสองแต้มตัวนี้นะ สามเก้าเข้าสองแต้มสามศูนย์สามแต้มสามหนึ่งสี่แต้มสามสองสามหนึ่งสี่แต้ม สามสามหกแต้ม สามสี่ในเจ็ดแต้มนะสามสี่เข้าเจ็ดแต้ม นะครับ สี่แปดเข้าสองแต้ม สี่เก้าสามแต้มสี่ศูนย์สี่แต้มสี่สี่สองหกแต้มสี่สามเจ็ดแต้ม นะครับห้าแปดสามแต้ม ไม่เข้าห้า ห้าสี่เก้าแต้มไม่เข้านะครับนะหกแปดสี่แต้มไม่เข้าหกศูนย์หกแต้มหกหนึ่งเนี่ย หกหนึ่งเจ็ดแต้ม หกสามเก้าแต้มหกสี่ศูนย์แต้มนี่นะครับ นี่ครับเนาะตัวที่เข้าแต้มนะครับ แปดแปดหกแต้มไม่มีแปดเก้าเจ็ดแต้มนี่ครับ ตัวที่เข้าเนาะ แปดแปดหนึ่งเจ็ดแต้มนะครับ แปดหนึ่งเก้าแต้มไม่มีแปดสองศูนย์แต้มเข้าศูนย์แต้ม แปดสามหนึ่งแต้มไม่เข้าแปดสี่เข้าสองแต้ม เก้าแปดเจ็ดแต้ม เก้าสามสองแต้ม เก้าสี่สามแต้มนี่นะครับตัวที่เข้าแต้มเด่นนะครับนี่ก็คือตัวที่เข้าแต้มเด่นนะครับ ตัวที่เข้าแต้มเด่นอยู่ในนี้นะครับ แต้มสองแต้มเจ็ดแต้มศูนย์ นะครับแต้มสีไว้นะครับเพราะว่าแต้มเด่นนะครับ ตัวนี้เนาะนี่คือแต้มเด่นสอง เจ็ด เก้า แต้มเด่นนะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับนี่คือตัวที่เด่นเลย อ่าลองเบิ้งนะครับเนาะนะครับเข้าจับทั้งสามสูตรเลยในวันนี้นะครับก็คือแต้มรวมสามสูตรตัวที่เข้าแต้มนะครับได้ได้แต้มสองเจ็ดเก้าไอ้สองเจ็ดศูนย์ สองแปดสามเก้าสามสี่สี่แปดสี่สาม หกหนึ่งหกสี่ แปดเก้าแปดสองแปดสี่เก้าแปดเก้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ้าวสวยงามนะครับ สิบสองคู่นะครับ สิบสองคู่เด่นนะครับ นะครับสิบสองคู่เด่น ถ้าตัวที่มันตรงนะครับถ้าตัวมันตรงคู่เด่นนะครับคู่เด่นของเรามีอยู่ทั้งหมด ครับ นี่คือคู่เด่นของเรามีอยู่ทั้งหมด นะครับ เอานะครับเนาะ สำหรับในชุดที่เฮา นะครับในในชุดที่เฮาลงไปให้เพื่อนๆในชุดในอันในคลิปเมื่อเช้านี้นะครับเนาะในคลิปเมื่อเช้านี้นะครับผมมั่นกะสีนะครับ นะครับเป็นชุดนี้ <laughs> เฮาจับผิดหน้านะครับเนาะเฮาจับผิดหน้านะครับ เฮาจับผิดหน้านะครับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเป็นชุดเป็นไอเป็นที่เฮาบ่เอานะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะเราทำดูคือตัวที่เฮานำเสนอเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับตัวที่เฮาลงคลิปให้มื้อเช้านี่ของเพื่อนๆที่ลงคลิปให้เพื่อนๆมื้อเช้านี่เป็นชุดนี้นี่ก็สิบ่บ่ละเอียดปานใดนะครับก็จะจะไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยมันต้องเป็นตัวนี้นะครับถึงจะใช่นะครับตัวที่เฮาจับเพื่อนๆไปก่อนนะครับไปไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับต้องเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับเนาะเป็นชุดนี้นะครับเฮายังบ่ทันแยกนะครับเรายังไม่ได้แยกออกมานะครับเนาะเฮายังบ่ทันแยกออกมานะครับ นะครับยังไม่ได้แยกออกมานะครับเนาะนะครับเฮาบ่ทันแยกออกมานะครับไอเป็นชุดนี้นะครับเนาะเป็นชุดนี้เป็นชุดนี้เด้อนะครับเพื่อนเนาะเป็นชุดนี้ ก็คือเป็นชุดเต็มนะครับเนาะเป็นชุดเต็มเฮานำเสนอให้เพื่อนเมื่อเช้านี้อันนี้บ่แม่นนะครับเนาะเราไม่ได้แยกนะครับอันนี้ ตัวแยกนี่เฮาบ่เอานะครับเราไม่เอานะครับไม่เอานะครับเฮาบ่เอาตัวแยกเฮาก็เลย ลงให้เพื่อนๆไปในคลิปแรกคือชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้เนาะนะครับชุดนี้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาลงเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปเมื่อเช้านี้เฮาลงผิดผิดหนานะครับเนาะเฮาลงหนานี่ไปนะครับ <laughs> เฮาลงหนานี่ไปเพื่อนๆนะครับเฮาลงหนานี่ไปเนาะในคลิปเมื่อเช้านี่นะครับเนาะหน้านี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะไม่ใช่ต้องเป็นชุดนี้นะครับเป็นชุดนี้ เพราะว่าเฮาลงเลขดับนะเมื่อเช้านี่นะครับเนาะต้องเป็นชุดนี้นะครับ ที่เฮาจับให้เพื่อนๆคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลขดับมันก็ได้นะครับ เลขดับมันก็ได้ไปที่สามตัวนะครับศูนย์ ศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์แปดเก้าเนาะเลขดับ ไปที่ศูนย์แปดเก้านะครับ ถ้าศูนย์แปดเก้านะครับเนาะ เฮากะบ่เอาดับเลยนะครับเนาะไม่เอาดับดีกว่านะครับ อันนี้ครับนะในในงวดนี้เฮาจับตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะนะครับ ตัวเด่นนะครับเนาะนะถ้าเฮาสิมาจับตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราจะมาจับตัวนี้ก็คือ สองสามสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับเฮาก็ได้ออกมาเป็นสิบสองคู่นะครับสิบสองคู่เฮาจับคู่ชุดเต็มไปเลยนะครับ อันนี้คือเลขอันนี้คือจังแต้มเด่นนะครับ แต้มเด่น ถ้าเอามาจับในสูตรที่นะครับ ในสเต็ป ตัวยืนของเฮาเนี่ยนะครับนี่คือสเต็ปตัวยืนเนาะนะครับ ในชุดนี้สามสิบนะครับสามสิบคู่เฮาจับคู่มาให้เพื่อนๆนี่ก็คือสิบเก้าคู่นะครับสิบเก้าคู่นะครับสิบเก้าคู่บาทนี้ตัวตัวเฮาแต้มสีนี่มีอยู่เจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ เจ็ดคู่เด่นนะครับเจ็ดคู่เด่นนะครับ นะครับ แต่ว่าตัวเฮาลงไปเมื่อเช้านี่มันคนละคนละอันเนาะ อันตัวนั้นเฮาแยกเฮาแยกออกมาอีกตัวนึงแล้วเพราะตัวนั้นเป็นตัวเฮาที่เฮาเบานะครับ เราจะไม่แยกนะครับเฮาจับอยู่ในชุดนี้เลยนะครับ จับอยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่เป็นตัวแตะวงวงสีแดงแล้วก็เป็นตัวที่เฮาแต้มสีกับสีอยู่ในนี่น้ำกันเลยนะครับนะครับ นี่ครับถ้าเราจะจัดเราก็จัดไปทีละสเต็ปนี่นะครับเสี่ยวสเต็ปแต้มสีหรือสีสเต็ปสเต็ปวงสีแดงหรือสีเอาทั้งหมดนี้ก็เลือกเอาตามนี้นะครับ เลือกเอาตามนี้เลยนะครับเนาะนะครับบานที่นี่เฮาเสียเบิ่งตัวนี้นะครับ ตัวที่เข้าแต้มในชุดนี้เนาะตัวที่เข้าแต้ม แต้มสองแต้มเจ็ดแต้มศูนย์นะครับ แต้มเด่นนะครับเนาะแต้มเด่น แต้มเด่นก็คือแต้มสองนะครับ แต้มสอง นะครับ แต้มเจ็ด แล้วก็แต้มศูนย์ อันนี้คือแต้มนะครับ นะครับ อันนี้แต้มเนาะ นะครับ ตัวที่เข้าแต้มนะครับ ตัวที่เข้าวงสีแดงนี่เนาะ ตัวที่เราวงสีแดงนะครับ ตัวที่เข้าแต้มเนาะ หนึ่งสามสี่แต้มสองแปดนี่เข้าศูนย์แต้มนะครับ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ ครับสองแปดนะครับสองแปดตัวนี้นะครับสองแปด นะครับสองแปดตัวนี้นะครับ วงไปเลยก็ได้นะครับ แต้มไปเลย นี่คือตัวนี้นะครับเนาะ สองแปดนะครับ สองแปดเข้าศูนย์แต้ม สามแปดหนึ่งแต้มสามเก้าเข้าสองแต้ม นี่ครับ ตัวที่เข้าแต้มสีเด้อนี่นะ นะครับ เราจะไปแต้มตัวที่เราแต้มสีเนาะ แล้วก็หกแปดหกแปดสี่แต้มไม่มีนะครับหกแปดสี่แต้มไม่มีแปดสองเข้าศูนย์แต้ม นะครับ แล้วก็เก้าสามเข้าสองแต้ม นะครับ แปดหนึ่งแปดสามสามแปดแล้วก็หกแปด นะครับหกแปดนะครับ ตัวที่บอกเขาแต้มเด่นนะครับเนาะไม่เข้าแต้มเด่น นะครับ แต่เข้าแต้มชุดเต็ม เข้าแต้มชุดเต็มนะครับในชุดนี้เนาะ นี่คือตัวที่เข้าแต้มชุดเต็ม หกแปด แปดสามสามแปดเข้าแต้มชุดเต็ม แต่เข้าชุดเด่นมีหนึ่งสองสามสี่สี่คู่นะครับสี่คู่ ก็คือเก้าสามสามเก้าแปดสองสองแปด เก้าสามสามเก้าแปดสองสองแปดนะครับ นะครับนี่คือตัวที่เป็นแต้มเด่นนะครับเนาะแต้มเด่นนะครับเข้าการให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ ตัวที่เด่นเฮาให้เพื่อนๆไปเมื่อเช้าเฮาให้เป็นที่แปดสามสามแปดวิ่งแปดเนาะ นะครับ วิ่งแปดนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นวิ่งแปดคือเก่านะครับวิ่งแปดคือเก่า นะตัวนี้เนาะก็จะเป็นวิ่งแปด วิ่งแปดคือเก่านะครับเนาะ นะครับวิ่งแปดนะครับแต่ว่า นะครับตัวที่เป็นแปดนี่นะครับตัวที่เข้าแต้มเด่นก็จะมีแปดสองด้วยนะครับเนาะเข้าก็จะให้ไปแปดสามสามแปดแล้วก็แปดสองสองแปด แต่ว่าแปดสามเนี่ยมันก็ตรงตัวนี้นะแปดสองแปดสามมันอยู่ในสี่เหลี่ยมนี่นะครับเนาะแปด สองแปดสามนะครับแต่ว่าตัวที่เข้าแต้มนะครับก็จะเป็นตัวที่เข้าแต้มเด่นก็คือแปดสองนะแปดสองเข้าแต้มเด่นเนาะแต่ว่าแปดสามเข้าแต้มร่องนะครับ ก็จะไปที่วิ่งแปดเนาะนะครับ เอาชุดนี้นะนะครับเอาชุดนี้นะครับ อันเฮาลงให้เมื่อเช้าเนี่ยตอนเฮาจับเลขดับนั่น บอแมนชุดที่เฮาเอาเฮาบ่แยกนะครับเราไม่แยกเราเอาสอง step นี้เลยเอาสอง step นี้นะครับ step นี้ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมสามสิบเอ็ดคู่ วงสีแดงสิบเก้าคู่แต้มสีเจ็ดคู่ แล้วก็เข้าแต้มเด่น สี่คู่นะครับวิ่งแปดนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอาเฮาลองจับออกมาแล้วนะครับเฮาสิมาเบิ่งนะครับในงวดนี้ว่าตัวนี้แต้มเด่นของเราสองเจ็ดศูนย์ แต้มสองแต้มเจ็ดแต้มศูนย์จะเข้าวินไหมแต้มสองแต้มเจ็ดแต้มศูนย์จะเข้าวินไหมสามแต้มนี้นะครับก็คือสามสูตรชนนะครับเอามาจับได้สองเจ็ดศูนย์ออกมาแล้วได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้ นะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับสี่คู่สองแปดแปดสองสามเก้าเก้าสามเน้นๆนะครับเนาะเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะแต้มรวมสามสูตรชนได้สี่คู่เด็ดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ